ที่รักกินบ่
กินยัง
กินลูกชิ้นทอดเด้กินบ่
โอ้ยบ่กินดอกเธออยากกินแต่
เอาเธอก็ฮู้
โอ้ยเดี๋ยวสิอ้วนเอาเด้
เอามันบ่อ้วนดอก
กลัวสิจ่อยปานนี้ตั้งโดนเด้นี่ที่รักเป็น2 เดือนพุ่นเด้นี่
สิไปย่านอ้วนอย่างที่รักเขามีมดเอ็ดตอนที่เขากินมดเอ็ดมา2 เดือนที่ลงปะนี่แมันบอเขาบ่ได้คุมอาหารเลย เขาอยากหยังเขาก็กินบ่ได้คุมอาหารบ่ได้ห้ามปากค่ะบ่ได้ออกกำลังกายพร้อม กินแต่ตัวนี้อีหลี1เม็ดก่อนนอนจ้ะพี่น้องค่ะ ตัวนี้นะคะเป็นดีท็อกซ์สูตรรีดไขมันลดบวมลดโซเดียมค่ะ ไขมันจากไสล่ะไขมันจากกกแขนใหญ่กกขานาๆที่เคยเบียดกันนะจ้ะเบิ้งเบิ้งตอนนี้บ่เบียดแล้วเด้
ตอนนี้ขาบ่เบียดแล้ว
หน้าท้องนี่เคยเป็น3สั้น4สั้นค่ะ มันสิรีดสิขับออกมาทุกมือเลยทางขี่เฮาเพราะว่ากินไปแล้วนะคะ ตัวนี้ขับรีดไขมันบ่พอจ้ะบ่ปวดบิดพร้อม ผู้ใดที่ว่ากินดีท็อกซ์แล้วย่านปวดบิดเนาะลองเปิดใจเอาตัวนี้ไปกินเบิ่งค่ะบ่ปวดบิดค่ะ มาแค่รอบสองรอบจบเลย
โอ้ตัวนี้คือบ่ค่อยปวดบิดแม่นบ่
บ่ปวดบิดเลย
โอ้บ่ปวดบิดเลย
แม่นผู้ใดที่ว่าหาตัวซอยดีๆอยู่เด้อจ้าแล้วบอกว่าย่านปวดบิดตัวนี้บ่ปวดบิดเลยค่ะ กินแค่เม็ดเดียวค่ะก่อนนอน หรือว่ากินแค่1เม็ดหลังอาหารมื้อหนักๆได้เลย สมมุติว่ามื้อนี้พวกเจ้าไปกินหมูกระทะชาบูบุฟเฟ่ต์มาแม่นบ่กิน1เม็ดหลังมื้อชาบูบุฟเฟ่ต์ได้เลยค่ะ มันสิขับสิรีดออกไปเบิดเลย ดีท็อกทั่วไปที่มดเคยกินมาเนาะก็แค่ขี้แม่นบ่แต่ว่าตัวนี้บ่แม่นได้จ้ะมดตั้งใจเฮ็ดแฮงอยากให้มันแบบว่ารีดขับไขมันออกมาพร้อม และที่สำคัญนะคะลดบวมลดโซเดียมพร้อมค่ะ ผู้ใดที่ว่าน้ำหนักพี่ก็เท่าเก่าได้อล่ะคือมีแต่คนทักว่าอ้วนขึ้นหนาขึ้นไปเฮ็ดงานนี่สิ เจ้าบวมโซเดียมค่ะ ของหมักของดองของรสจัดปลาลงปลาล่าหรือว่าน้ำซุปพวกชาบูอหย่างเสียค่ะน้ำจิ้มแบบตุยกินข้างๆสิโซเดียมหลายแฮงค่ะบัดนี้มันเฮ็ดให้เฮาโตบวมโตหนาคือจังคนอ้วนเอาตัวนี้ไปกินค่ะมันลดบวมลดโซเดียมได้พร้อมค่ะบ่ว่าสิเป็นผู้ชายผู้หญิงพุงใหญ่พุงหนาผู้ใดที่อยากลดขี้โผนะคะขี้โผสวยๆ3สั้น4สั้นค่ะ เปิดใจเอามดเอ็ดไปกินเด้อจ้าไผพุงใหญ่พุงหนาผู้ชายผู้หญิงลงไปเบิดเลยสิเป็นคุณแม่ลูกหนึ่งลูกสองลูกสามอ้วนหลังคลอดอ้วนกรรมพันธุ์อ้วนจากฮอร์โมนอ้วนจากปากเขากินนี่ล่ะบ่มีเวลาคุมอาหารหรือว่าห้ามปากบ่ได้ว่ายังไงกินแค่มดเอ็ดตัวเดียวจบค่ะ นี่เห็นบ่เนี่ย2 เดือนหายไปแล้ว10 กิโลบ่เอาบ่กินบ่
กิน
กินบ่ลูกชิ้นอ่ะไปกินลูกชิ้นผู้ใดสนใจนะคะ อยากได้แบบนี้นะจ๊ะ2 เดือนหายไป10 กิโลเมนว่าสนใจรถจากรถได้เลยค่ะไปที่รักกินลูกชิ้น